ถ้าปกติมันไม่มีนะเพื่อน Golden Carrot หกอันยี่ห้าเอ้ย เป็น Golden Apple ไม่ได้อะ มีว่ะ พาทุซ่า ลบได้แยะ เฮ้ย นี่จะหลบอะไรแม่นขนาดนี้วะ อื้อหือ เออก็แค่นั้นจบ อ่าบอก ถ้าบอกมันจะยังไม่มี Golden Carrot อีกอะ ท่านจะเอา Golden Carrot ไปทำอะไร ฮัลโหลเราจะแดก ตื่นขึ้นมา แค่ขี้ตาล้างหน้าแปรงฟัน เธอก็เดินเข้ามา มาหันหน้ามาแล หัวใจ ฉันห่วย แถมไม่รวยดวงสวยทั้งปี สัญญากรรม ไม่ ดี เจอแบบนี้อีกแล้วหรือเรา อืม เจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบย แอบรักข้างเดียวเหมือนเคยเอาไป ก็เลยต้องเจ็บช้ำๆ ไม่ สีเลยต้องผิดหวัง แอบรักความจริงทั้งทั้งที่เจ็บ จุงเบย ต้นไม้หน่อย ไปแล้วได้ตัวไว เจ้าจะได้โตมาเป็นสิ่งที่เจ้าจะถูกฝันในอนาคตยังไงล่ะไอ้เจ้าตัวเล็ก เพราะในอนาคตเจ้าจะต้องมาเป็นอาหารให้กับข้า ดู dark ชิบหายโตมาในอนาคตโตมาตาย ฮ่า เออเอาเลยไว้ก็ได้ เสียมาก่อน มันอาจจะ สวัสดีไหม อืมก็เล่นได้แหละ ใช้คำว่าเล่นได้นะไม่ได้แปลว่าเก่ง แค่พอเล่นได้ เอามาหน่อยเราไปลงถ้ำ นี่เวลสามหก ปาบอลจับกลุ่มไปแต่ได้ไม่ได้ไม่ว่า ถังน้ำตรูอยู่ไหน เดี๋ยวเราจะไปลงถ้ำกัน หาลาวาแล้วลงลงลงนรกกันดีกว่า สงสารเกียร์ดอนเหมือนกันนะ คือแบบแม่งตัวแม่งใหญ่มาก แล้วแบบแม่งลงถ้ำกับเราไม่ได้ จะโดนกำแพงบีบอัดตายห่าก่อนไหมนะ คือดีไม่ดีถ้าไปนรกนี่เราต้องเอาตัวนั้นไปอย่างเดียวเลยนะ ตัวที่มีปีก เพราะว่าถ้าตัวถ้าตัวที่ไม่มีปีกไปเอาไปลงนรก มันจะบินไปตบแก๊สให้เรายังไงวะมองภาพไม่ออก เดี๋ยวเราลงไปหา ลาวากันดีกว่า บอกสีชมพู สีชมพูมีสีชมพูไหนที่เรายังไม่ไปมั้งวะ โอ้ถ้ำโคตรเยอะเลยสัส จะเยอะไปไหนวะถ้ำ มาหน่อย อืมตรงนู้นเราเคยขุดไปแล้วใช่ปะ เช็คปั๊บขออนุญาตไปเช็คแป๊บนึงนะ มันก็อยู่ข้างบนเลย น่าจะเคยไปแล้ว เพราะว่าจากรูเก่าที่มา เราลองไปทางอื่นดูไหม สรุปข้างล่างตอนนี้มีเหรอวะ อ่าเดี๋ยวเราเอาอันนี้ก่อน เราต้องเผาเอาเหล็กก่อนเราจะใช้ pickaxe เพชรทุบไม่ได้ ถ้าใช้ pickaxe เพชรทุบอันหินหลังจากนี้เจ๊งแน่ๆ ไม่หินไม่กล้า ไม่กล้าอะไรวะ เรามอไรอ๋อ อันนี้ โอ้โห Moonstone รอมอไร โอเค ก็ได้มาสองเม็ด แต่เป็นไอ้สองเม็ดที่แทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลย ใช่ประหยัดประหยัด Firestone ไหนวะเนี่ย แม่งไม่ส่องแสงด้วยนะ ประเด็นคือแม่งไม่ส่องแสงด้วยสัตว์ โคตรบัดซบเลย มองอะไรไม่เห็นเลย ฉันต้องการถ่านสักอัน เพื่อมาช่วยฉันโล่งใจ สว่างจากอะไรวะ เอาขุดขึ้นหน่อย มืดจัดไม่ได้เอาถ่านมันมา ชิบหายว่าพิษ อ่าไอ้เหี้ยบล็อกนี่ส่องแสงได้กูถือเนี่ย เราไปหาจริงกูเลยว่ะ ผมอยากได้หินเมกาของกิราดอสอ่ะ อ๋อตอนนั้นเปิดไปแล้ว ตาแดงก่ำเลย